สวัสดีครับเพื่อนๆผมจรูญคนรักต้นไม้ครับหัวใจสีเขียวครับ ทักทายตอนบ่ายแก่ๆครับ วันนี้ผมก็จะถ่าย คลิปสั้นๆให้พี่น้องได้ดูไอ้ที่ผมปลูก ข่าเหลืองกับข่าแดงครับ ที่อยู่ข้างหลังผมครับพี่น้องผมปลูกชิดกันเลย จะอัปเดตให้พี่น้องได้ดูว่าความ เป็นไป ยังไงบ้าง ดูว่าข่าเหลืองข่าแดงความแตกต่างเป็นยังไงบ้าง อันนี้ให้ดูใบก่อน อันนี้ใบข่าแดงครับใบข่าแดงเขาก็ออกใหญ่กว้าง ความกว้างเขาก็ประมาณ 12-13 เซนความยาวก็50 เซนนะฮะเนี่ยอันนี้คือข่าแดง ส่วนข่าเหลือง ยาวเขาใบก็60 เซน สีของเขาก็จะออกเขียวเข้มฮะแต่ว่าความกว้างของใบก็อยู่ที่10 เซน ความแตกต่างเนี่ย ให้ดู พี่น้องอาจจะเคยกินเคยทานเป็นสมุนไพรทางยา ทางอาหารพี่น้องเคยกินเคยดื่ม เนี่ยฮะแตกต่างกันอย่างเงี้ย เนี่ยครับ ส่วนลำต้นของเขา ให้ดู เนี่ยครับ อันนี้คือข่าแดง ข่าแดงลำต้นของเขาก็จะ เล็กกว่าข่าเหลืองแต่ว่าความยาวก็ ใกล้เคียงกัน ยาวสุดถึงเขาแก่ออกดอกก็ใกล้เคียงกันห่างกันแค่ ไม่เกิน10 เซนนะครับนี่วัดจากนี้ให้วัดให้ดูเลย นี่เลยพี่น้อง นี่นะผมจะวัดแบบ เอาตลับเมตรวัดไหล่ผมเนี่ยครับพี่น้อง ไหล่ผมสุดไหล่เนี่ยคือ นี่เลย ตัวเลข1 เมตร1 เมตรคือ นี่ครับ นี่1 2 3นะครับ ข่าแดงความสูงแก่ สุดถึงเวลาออกดอกก็ความสูงก็อยู่ที่3 เมตร นะครับ3 เมตร โอเคไป ส่วน ข่าเหลือง ลำต้นเขาก็นี่ครับ จะใหญ่ โคนต้นที่ผมสับออกมาก็จะมีความเหลือง ลำต้น ความเหลืองนะครับจะวัดให้ดูความยาวเท่าไหร่เขาก็จะยาวกว่านิดนึงนะ ลำต้นอวบใหญ่1 เมตร 2 เมตร 3 เมตร อันนี้จะยาวกว่าประมาณ20 เซน3 เมตร 20 เซนนะครับเพื่อนๆลำต้นยาวใหญ่ ส่วนหน่อ อ่อนของเขานะครับก็ความแตกต่างมันมีอยู่แล้วนี่คือ อันนี้คือขาเหลือง ขาเหลืองนะ ขาเหลืองฮะ ก็จะออกขาวอมเหลืองถ้าเขาแก่ จัดๆก็จะออกเหลืองเลยล่ะนี่อันนี้คือหน่ออ่อนของเขา นะครับเพื่อนๆ ส่วนขาแดงนี่ไงก็สมชื่อของเขานะ นี่ครับแดงอมชมพูครับ นี่เลยเนี่ยคือ หน่ออ่อนของ อันนี้ขาแดง ประโยชน์เยอะแยะพี่น้องอันนี้คือสมุนไพรชั้นดี เครื่องแกงดีๆคู่บ้านคู่เรือนปลูกง่าย ปลูกง่าย ปลูกง่ายทุกอย่าง ตายก็ช้าปลูกง่ายผมว่าปลูกทิ้งๆขว้างๆนี่อยู่ได้กินอยู่ข้างหลังผมนี่ฮะพี่น้อง อยู่ด้านนี่คือ อยู่ ด้าน ซ้ายมือผมนี่คือขาเหลือง ส่วนอยู่ขวามือคือนี่มองเห็นเนี่ย คือขาแดง นี่แหละครับ สาระน่ารู้ ที่แนะนำให้เพื่อนๆได้รู้จักกันผมปลูกไว้กับบ้านนะครับ ไว้กินเอง ถือว่าโอเคนะครับ สาระน่ารู้เพื่อนให้เพื่อนๆ ได้รู้จักกัน โอเคครับ แค่นี้ก่อน ถูกใจก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามครับบ๊ายบายครับผมจรูญคนรักต้นไม้ครับสวัสดีครับ